ลา 10:53 น.ท่านผู้หญิงพลอยไพลินเจนเซ่นเป็นประธานในการพระราชทานฉันเพลแด่พระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังซึ่งเป็นพระพิธีธรรมจากวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหารและวัดบวรนิเวศวิหารราชวรวิหารรวม8รูป ทั้งนี้จะมีพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมบรมศพประจำทั้งกลางวันกลางคืน รับพระราชทานฉันเช้าและฉันเพลกำหนด100วัน มีการประโคมย่ำยามในเวลา 6 นาฬิกา 9 นาฬิกา 12 นาฬิกาและ 21 นาฬิกาตามลำดับ เวลา 17 นาฬิกาท่านผู้หญิงพลอยไพลินเจนเซ่นไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทซึ่งเป็นพระพิธีธรรมจากวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวรวิหารและวัดบวรนิเวศวิหารราชวรวิหาร ปัจจุบันตำแหน่งพระพิธีธรรมที่ตั้งไว้ประจำพระอารามต่างๆมีจำนวน10วัดได้แก่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ วัดสุทัศน์เทพวรารามวัดบวรนิเวศวิหารวัดสระเกศวัดราชสิทธารามวัดระฆังโฆสิตารามวัดจักรวรรดิราชาวาสวัดประยุรวงศาวาสและวัดอนงคาราม